เพื่อนๆทุกคนสวัสดีจ้า ดาคือเก่าเด้อจ้า ดาคือเก่ามื้อนี้ก็สิมากับนี่จ้ะผลไม้คือเก่าเนาะจ้ะไอ้น้ำปั่นผลไม้เนาะจ้ะโดยดาไอจะเฮ็ดสูตรมื้อนี้จ้ะโดยสิใส่นี่เนาะจ้ะเนาะใส่พิเศษจักหน่อยจ้ะมื้อนี้โดยสิมีนี่จ้ะ มีผลไม้แช่แข็งสำเร็จรูปเนาะจ้ะในนี้ก็จะมีเนี่ยจ้ะ มีสตรอเบอรี่แล้วก็เขาเอิ้น Black berry ด้วยจ้ะเป็น wild blackberry คือแบบว่าเป็นอัน Black berry ไอ้ที่เฮาเก็บจากป่าเนาะจ้ะเพราะว่ารอบบ้านดานี่ก็มีเยอะเลยจ้ะ มีเยอะเลยเนาะแต่ว่าอันช่วงนี้เบิดฤดูแล้วเนาะจ้ะแล้วดาก็จะใส่กล้วยจ้ะใส่กล้วยเนาะจ้ะ กล้วยนี่ดาจะใส่แค่ลูกนึงเด้อจ้ะและดาก็สิใส่ส้มจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ใส่ส้มเนาะจ้ะส้มนี่ดาจะใส่2ลูกเด้อจ้ะปื๊ดปื๊ดปื๊ดร่วงร่วงร่วง <laughs> ส้มนี่ดาจะใส่2ลูกเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิประมาณ อันนี้ก็ประมาณถ้วยหนึ่งแล้วเนาะจ้ะนี่ก็ประมาณถ้วยหนึ่งกันนี้สิ2ถ้วยแล้ว เราดาก็สิเพิ่มนมลงไปน้ำจ้ะเพิ่มนมลงไปน้ำไอ้ถ้วยหนึ่งเนาะจ้ะถ้วยตวงหนึ่งเด้อจ้ะบ่แม่นถ้วยอันกาไก่บ่แม่นถ้วยกินกับข้าวเด้อจ้ะถ้วยตวงหนึ่งอันนั้นเป็นสูตรสำหรับมื้อนี้จ้ะเรามื้อนี้ดาจะบ่ใส่เกลือจ้ะดาจะบ่ใส่เกลือเนาะจ้ะเนาะอ้อดาคิดว่าดาจะเพิ่มนี่น้ำจ้ะดาจะเพิ่มเนี่ย เป็นการไอ้ บำรุงไอ้ผิวพรรณเฮานำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีสารเบต้าแคโรทีนนำเนาะจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนำดาจะเพิ่มนี่นำไป2ลูกจ้า2ลูกเนาะจ้ะเพื่อว่าเพิ่มความเข้มข้นเนาะจ้ะเพราะว่าไอ้ ในเนี่ยเพิ่นจะมีน้ำเนาะจ้ะเนาะเพิ่นจะมีน้ำเพราะว่าเพิ่นแช่แข็งเฮาใส่นมลงไปแก้วนึงก็จะโอเคอยู่จ้ะเพื่อนๆเฮามาเริ่มปั่นกันเลยจ้ะเพราะว่าอีกอย่างนึงส้มเพิ่นก็มีน้ำเนาะจ้ะเนาะส้มเพิ่นก็มีน้ำเพราะฉะนั้นเฮาใส่นมแก้วนึงก็โอเคแล้วจ้ะมาเริ่มกันเลยจ้ะเพื่อนๆโอเคจ้ะเพื่อนๆจ้าดาก็จะเริ่มหั่นนี่เนาะจ้ะ จะเริ่มหั่นแอปเปิลแล้วก็หั่นส้มเนาะจ้ะเนาะแล้วก็กล้วยจ้ะ กล้วยเนาะจ้ะเนาะแอปเปิลแล้วก็ส้มน้ำเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ มาเริ่มกันเลยจ้า เอาใส่ลงในโถเลยจ้ะเพื่อนๆโถปั่นเนาะจ้ะเนาะดาจะเอาใส่ลงในโถปั่นเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะใส่ในโถปั่นเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวดาจะเติมนุ่มไปแก้วนึงเด้อจ้ะ ใส่แก้วนึงพุ่นๆเลยจ้ะไปเนาะจ้ะ แล้วเรามาเปิดถุงนี่จ้ะ ผลไม้สำเร็จรูปเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ผลไม้สำเร็จรูปเนาะจ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้จ้ะข้างในเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้สีสันแบบนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ สีสันจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปปั่นกันจ้ะเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆจ้า เราก็มาปั่นกันเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวดาก็จะถอดปลั๊กก่อนเนาะจ้ะ แล้วเราเอามาแช่ดื่มกันจ้าเพื่อนๆ เอามาใกล้ๆกล้อง สีสันงามคักจ้ะ น่าดื่มน่ากินเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาดื่มนำกันจ้ะ สีค่ะ สีงามคักจ้ะ กลิ่นหอมนำเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติเนาะจ้ะ คือเก่าจ้า สารอาหารที่เราจะได้รับเนาะจ้ะ โปรตีนวิตามินที่เราจะได้รับเนาะจ้ะ ว่ามีอีหยังแน่เนาะจ้ะ อู้ สีงามค่ะเพื่อนๆจ้า สี แต่ว่ารวมๆแล้วก็อร่อยจ้ะเพื่อนๆ อร่อยเนาะจ้ะ รสชาติเนี่ยเยี่ยมเลยจ้ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ดาอยากเชิญชวนเพื่อนๆเนาะจ้ะ เฮามากินอยู่เพื่อสุขภาพ แล้วก็รักษาสุขภาพกันเนาะจ้ะ จะได้สุขภาพดีเนาะจ้ะ แล้วก็วิตามินโปรตีนที่เฮาจะได้รับอยู่ในนี้ดังที่ดาได้เว้าแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันก็มีสารหลายๆอย่าง มีแมงกานีส มีโพแทสเซียมเนาะจ้ะ มีโปรตีน มีแคลเซียม และก็ที่สำคัญในแอปเปิลเขียวเนาะ ในแอปเปิลเขียวก็สิมีเบต้าแคโรทีนเนาะจ้ะ สิเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีวิตามินเค มีวิตามินดี วิตามินอีเนาะจ้ะ วิตามินอีนี่จะบำรุงผิวพรรณของเฮาให้ดีเด้จ้ะ แล้วก็ยังมีแคลเซียมเนาะจ้ะ แคลเซียมนี่สิช่วยบำรุงกระดูกของเฮาเนาะจ้ะ เส้นผมของเฮานำ แล้วก็ฟันของเฮาเนาะจ้ะ กระดูก ฟัน เส้นผม เล็บมือ เล็บเท้าจั่งซี้เนาะจ้ะ แล้วเฮาก็ต้องการสารแคลเซียมมาบำรุงตรงจุดนั้นเนาะจ้ะ ดื่มต่อจ้ะ อร่อยน่ะ ก็อร่อยหลายจ้ะเพื่อนๆ แบบว่ากินแล้วก็อิ่มไปนานพอสมควรเนาะจ้ะ ปกติแล้วดาช่วงนี้ หลังจากที่ดามาดื่มสมูทตี้คู่มื้อ แล้วก็ดื่มน้ำปั่นจากผักเนาะ บางมื้อดาก็เฮ็ดน้ำปั่นจากผัก คล้ายๆกับว่าเอนไซม์จากผักสดเนาะจ้ะ ก็สิเฮ็ดให้เฮาบ่ค่อยหิวเด้อจ้ะ ดาก็จะบ่ค่อยหิวเนาะจ้ะ ก็บ่ค่อยอยากกินข้าวบ่อยเนาะจ้ะ จะกินข้าวแค่มื้อละครั้งเองจ้ะ เพราะว่าปกติแล้วกะดื่มนี่กะอิ่มไปหลายชั่วโมงเลย กินข้าวตอนค่ำแค่นั้นเนาะจ้ะ ดื่มต่อจ้ะ แล้วกะ ในแอปเปิลเขียวน่ะก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะจ้ะ ซอยป้องกัน หมายถึงว่าใช้คำว่าป้องกันเด้อจ้ะ บ่แม่นว่ารักษา ก็คือว่าเนาะจ้ะ ป้องกันการเฮาเป็นมะเร็งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ป้องกันโรคภูมิแพ้ ป้องกันร่างกายเฮาอ่อนแอ แล้วเฮ็ดให้เฮาเป็นไข้เป็นหนาวดูๆบ่อยๆเนาะจ้ะ เพราะว่าได้สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย เฮ็ดให้ร่างกายของเฮาสามารถสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้จ้ะเพื่อนๆจ้า ดื่มต่อจ้า ดื่มต่อ หากว่าการดื่มอยู่แบบนี้เป็นการเสียมารยาท ดาก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆเนาะจ้ะ เพราะว่ามุมนี่เป็นมุมง่ายๆสำหรับดาเนาะจ้ะ มุมง่ายๆ เฮ็ดแล้วปุ๊บดื่มปั๊บเลยเนาะจ้ะ แล้วก็คุยกับเพื่อนๆเนาะจ้ะ เพราะว่าดาเป็นคนมักเฮ็ดอีหยังง่ายๆเนาะจ้ะ กินอยู่ก็ง่ายๆ แต่ว่าก็เน้นเรื่องคุณภาพเด้อจ้ะ บ่แม่นว่ากินง่ายๆซื่อๆเนาะจ้ะ เฮาก็เน้นเรื่องคุณภาพเนาะจ้ะ ว่าเฮากินแล้วเฮาได้หยังเนาะ สารอาหารอีหยัง โปรตีน วิตามินอีหยัง มีอันข้อดีข้อเสียกับร่างกายเฮาจั่งใดเนาะจ้ะ จะเน้นตรงจุดนั้นจ้ะ แต่ว่าจะบ่มีพิธีรีตองจ้ะ เฮ็ดแล้วก็กินโลด <laughs> มื้อนี้ที่เพิ่มเนาะจ้ะ ก็สิมีสตรอเบอรี่เนาะจ้ะ ในสตรอเบอรี่ก็จะมีวิตามินซีสูง มีไอรอน ไอรอนนี่ก็คือธาตุเหล็กเด้อจ้ะ มีไอรอนเนาะจ้ะ มีธาตุเหล็กซอยบำรุงให้ร่างกายของเฮาแข็งแรงเนาะจ้ะ แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตนี่ปกติเฮาได้จากข้าว จากเม็ดธัญพืชเนาะจ้ะ แต่ว่าอันคาร์โบไฮเดรตที่เฮาได้จากผลไม้ก็จะบ่เฮ็ดให้เฮาอ้วนนำ สามารถควบคุมน้ำหนักเฮาได้เนาะจ้ะ แต่ก็หวังเนาะจ้ะว่าเพื่อนๆสิรักษาสุขภาพ แล้วก็สิกินอยู่เพื่อสุขภาพเนาะจ้ะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดี เพื่อจะได้ต่อสู้กับวันเวลาต่อไปเนาะจ้ะ ช่วงนี้สถานการณ์หลายๆอย่าง หลายๆสิ่งในรอบข้างของเฮาก็ค่อนข้างสิเฮ็ดให้ยากลำบากเนาะจ้ะ อาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ว่าก็พยายามอดทนเนาะจ้ะ เพื่อนๆทุกๆคน อดทนผ่านไปให้มันได้ แล้วก็หวังว่ามื้อใดมื้อหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเนาะจ้ะ จะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้เนาะ ดื่มต่อจ้ะ ดื่มต่อ ดาก็อยากขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนเนาะจ้ะ อยากปลอบใจหลายๆคนที่กำลังอยู่ในช่วงที่ว่ามีปัญหาเด้อจ้ะ ก็ขอให้ผ่านปัญหานั้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ปลอบใจเจ้าของนำเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ต่างบ้านเนาะ ดาก็อยู่อเมริกา แบบว่าก็บ่สามารถจะกลับไปเยี่ยมครอบครัวทางเมืองไทยได้ แต่ว่าก็ปลอบใจเจ้าของ แล้วก็ปลอบใจเพื่อนๆเนาะจ้ะ ก็ขอให้พระเพิ่นคุ้มครองครอบครัวของเฮาทางเมืองไทย แล้วก็คุ้มครองครอบครัวของเฮา บ่ว่าจะอยู่ไสก็ตามเนาะจ้ะ บ่ว่าจะอยู่ยุโรป อยู่อเมริกา หรือว่าอยู่ไสก็ตาม ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข แล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า แต่ว่าขอพรจากพระก็บ่แม่นว่าจะซ่อยได้เต็มที่ เฮาก็ต้องซ่อยตัวเองจ้ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการกินอยู่เพื่อสุขภาพนี่ การกินสารอาหารที่ดีๆ บำรุงเข้าไปในร่างกายของเฮาก็จะเป็นการป้องกันเนาะจ้ะ การป้องกันจะดีกว่าการแก้ทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ บ่ว่าจะเรื่องหยังเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นก็พยายามเด้อจ้ะ คิดก่อนจะกิน <laughs> เพื่อจะได้อันสุขภาพที่ดีเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้คล้ายๆกับสถานการณ์จะบีบบังคับเฮาเด้จ้ะ เฮาจะเจ็บจะไข้ก็แบบว่าจะเป็นอีหยังที่บ่สะดวกหลายจ้ะ เพราะฉะนั้นอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อจ้ะเพื่อนๆทุกๆคน อย่าเจ็บอย่าไข้จ้ะ จะได้บ่จนเนาะจ้ะ จะได้มีสุขภาพที่ดีๆกันทุกคนจ้ะ โอเคละจ้ะเพื่อนๆจ้า อย่าลืมเด้อจ้ะ กินอยู่เพื่อสุขภาพ กินดีอยู่ดี และสูตรของมื้อนี้ก็มีแอปเปิลเขียว 2 ลูกเด้อจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็มีส้ม 2 ลูกเด้อจ้ะ แล้วก็มีผลไม้รวมคือสตรอเบอรี่ แล้วก็ Black berry เนาะจ้ะ 1ถ้วยที่เขาแช่สำเร็จแล้ว อย่างที่ดาได้เฮ็ด แต่ว่าคันมีเพื่อนๆมีสดได้ยิ่งดีเด้อจ้ะ แล้วไอ้ก็มีอันนี้เด้อจ้ะ นมเด้อจ้ะ ปั่นผสมรวมกันเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็จะได้เครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพของเฮาแบบยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยจ้ะ เดี๋ยวดาขอจบคลิปวิดีโอนี้ต่อก่อน เพราะว่าก่อนสิยาวเกินไป ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาต่อไป แล้วเฮาพ้อกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบายจ้าทุกคน บ๊ายบาย เลิฟๆทุกคน